สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคียต้มจืดค่ะ ต้มจืดหมูเด้งนะคะทำเองค่ะ หมูเด้งทำเองค่ะ นี่ดูสิ ทำวิธีทำนะคะก็มี มันหมูหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่ หมูแดงหั่นชิ้นแล้วก็ไปปั่น มันหมูก็ไปปั่นให้ละเอียดเลยให้แหลกเลย ต่อจากนั้นก็มาสับหมูแดง แล้วก็เอาหมูชิ้นกับหมู มันหมูที่เราปั่นแล้วอะเอามาผสมกับหมูสับที่เราสับไว้ มาขยำขยำขยำให้เข้ากัน ใส่พริกไทยลงไปหน่อยหนึ่งซีอิ๊วหน่อยหนึ่งแล้วก็ขยำขยำขยำจนเหนียว เหนียวแล้วก็ มาตั้งหม้อ ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ กระเทียม1กลีบเจียวให้หอมพอหอมแล้วก็เติมน้ำเสร็จแล้วเราก็ ปรุงเครื่องปรุงรสด้วย รสดีน้ำแล้วก็ซีอิ๊วขาวเกลือค่ะ แล้วก็ชิมดู ว่ารสชาติจะพอดีไหม พอดีแล้วหวาน ต่อจากนั้นพอน้ำเดือดแล้วเราก็ปั้นในหมูเด้งใส่ลงไป เป็นลูกๆลูกแค่ไหนก็ได้ลูกพอคำอ่ะ ลูกเท่าที่พอใจอ่ะ แล้วก็พอเดือดแล้วก็ ถ้าหมูเด้งลอยก็แสดงว่าสุกแล้ว ก็ใส่วุ้นเส้นไปด้วยใส่วุ้นเส้นแล้วเดี๋ยวพอสุกแล้วเราก็ ใส่ต้นขึ้นช่ายแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะหมูเด้งทำเองค่ะ ต้มจืดหมูเด้งวุ้นเส้น